ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาล้างห้องเครื่องยนต์กันดีกว่านะฮะ อันดับแรกเลยเราก็จะล้างภายนอกให้เสร็จก่อนนะครับ ก็จะทำการล้างทั่วไปทำความสะอาดหนึ่งรอบฉีดโฟมหนึ่งรอบนะจ๊ะนี่คือสภาพห้องเครื่องนะครับ เราจะใช้ผ้าหรือถุงพลาสติกคลุมกล่องฟิวส์ตรงนี้ไว้นะครับผม อ่าแล้วก็ดูจุดสำรวจ จุดที่มันอาจจะเสื่อมสภาพอย่างกองซึมน้ำเข้าได้อะไรเงี้ยครับมันจะมีผลตอนสตาร์ทเครื่องแล้วก็น้ำจะเข้าไปในเครื่องได้นะครับผม เราต้องเช็คดูให้ดีว่ามีสายไฟ โดนหนูกัดไหมหรือว่ามีปลั๊กอะไรหลวมๆไหมนะครับคอยดูให้ดีนะฮะ เราก็จะทำการฉีดล้าง โดยใช้น้ำแรงดันต่ำๆเบาๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับ ฉีดเพื่อแค่ให้เอาพวกคราบน้ำมันที่มันเป็นติดกับฝุ่นออกนะครับ ฉีดไปเบาๆตามซอกใกล้ๆห้องเครื่องแบบนี้นะครับผม เราจะไม่ฉีดย้ำตรงที่มันเป็นส่วนอ่อนๆนะครับ ฉีดฝากระโปรงให้ด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาฉีดโฟมกันนะครับ ฉีดโฟมเพื่อให้ชำระล้างคราบที่มันเป็น ฝุ่นเกาะนานที่อยู่กับน้ำมันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ ผ้า มาทำการถูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับผ้าที่ใช้นี่ก็จะเป็นผ้าขนแกะนะครับที่ผมใช้นะฮะ หรือจะเป็นถุงมือล้างรถทั่วไปก็ได้นะครับหรือว่าใครสะดวกใช้ ผ้าพันมือธรรมดาทั่วไปก็ได้หรือใช้ฟองน้ำใช้อะไรก็ได้ครับ ขอให้มันล้าง แบบว่าถูไปแล้ว ไม่เกิดอันตรายอย่างมือเราไม่ไปโดนตามหัวน็อตอะไรบาดก็พอครับ เพราะว่าการล้วงลงไปลึกๆเราไม่รู้ว่าน็อตตรงไหนหรือตรงไหนมีคมบ้างนะครับเราต้องระวังดีๆนะครับ ถูไปตามที่โฟมเราพ่นไว้เลยนะครับถูให้หมดนะครับผม ตรงไหนที่เข้าไม่ถึงแล้วก็เดี๋ยวน้ำจะเข้าไปชำระล้างเองนะครับ นี่ครับข้าง ด้านข้างด้านในซอกไหนที่ล้วงได้ล้วงให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็มาทำการฉีดน้ำล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ เพื่อเอาคราบโฟมที่เราฉีดไปแล้วใช้มือถูเนี่ยเอาให้มันออกให้หมดนะครับผม อ่า ฉีดเข้าไปเบาๆตามซอกนะครับ เน้นย้ำตามซอกไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าพวกน้ำพวกโฟมอะไรมันจะเข้าไปขังอยู่ได้ครับ แล้วก็ฉีดไปตามซอกนะครับ ตามอุปกรณ์ตามปลั๊กอะไรก็ฉีดผ่านได้ครับ ฉีดไปก่อน แต่เราจะไม่ฉีด ย้ำตรงกล่องฟิวส์นะครับ เพราะเราใช้ผ้าปิดอยู่นะครับผม ถ้าใช้ถุงถุงพลาสติกก็ก็คือเราฉีดฉีดได้เลยนะครับ เพราะถุงพลาสติกมันกันน้ำอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เราเปิดฝารถไว้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วเราก็ถึงจะมาล้างห้องเครื่องนะครับ เพื่อให้เครื่องมันเย็นตัวลง ที่มันเป็นควันนี่คือท่อไอเสียมันยังฝั่งไอเสียมันยังร้อนอยู่นะครับ มันก็เลยมีควันเป็นไอน้ำขึ้นมาเฉยๆนะครับผม เพราะถ้าเกิดเราจอดรถปั๊บเครื่องร้อนล้างเลยมันไม่ดีนะครับ บอกไว้ก่อนเลยมันไม่ดีนะฮะ มันทำให้ตัวเหล็กบิดงอได้หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง อื่นตามมานะครับ อ่า หลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ห้องเครื่องก็จะเงาเงาวิ้งวิ้งแบบนี้นะครับผม ไม่ไม่มีคราบสกปรกหลงเหลืออยู่อย่างตอนแรกนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่าตรงไหนมันเรียบร้อยหรือยังนะครับผม อ่า ต่อมาเราก็จะมาทำการ อ่า ใช้ลมนะครับ เป่าน้ำออกนะครับผมเป่าตามซอก เป่าตาม เอ่อ รอยต่อจุดต่อปลั๊กไฟอย่างนี้นะครับผม เพื่อให้น้ำมันแห้งสนิทนะครับผม ซึ่งถ้าน้ำขังอยู่อย่างเงี้ย มันก็ถ้ารถที่มันเก่ากว่านี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องสนิมเขียวอะไรประมาณนี้นะครับ สายไฟน้ำอาจจะเป็นสื่อให้ขั้วบวกขั้วลบมาชนกันเกิดการสปาร์คเล็กๆน้อยๆ มันอาจจะเป็นปัญหาไปเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ส่งผลในตอนนั้นเลยนะครับ เราก็จะเป่าให้หมดนะครับ เป่าออก เป่าออก เป่าให้แห้ง ขั้วแบตเตอรี่ต่างๆ กล่องฟิวส์ต่างๆนะครับผม แล้วก็ตามปลั๊กตามอะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนอื่นมันสามารถ ที่จะแห้งเองได้ หรือว่าจะใช้ลมเป่าใช้ผ้าเช็ดอะไรเงี้ยครับ ถ้าล้างเองที่บ้านนะครับผม ก็อย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องออกมานะครับ เพราะว่า ล้างเองที่บ้านเราไม่มีลมเป่า อาจจะบางคนมีลมก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการพ่นน้ำยาเคลือบเงานะครับผม ไม่ใช่เคลือบเงาแบบสีแลกเกอร์นะฮะ เคลือบทำให้สีดำนะครับ ดูใหม่ขึ้นนะครับผม จะคล้ายๆน้ำยาเช็ดยานะครับ แต่ว่ามันจะไม่เยิ้มแบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็มีระยะการแห้งของมันนะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ เราก็จะพ่นให้ทั่วห้องเครื่องนะครับผม ใช้หัวลมพ่นมันก็จะเป็นละอองแบบนี้นะครับผม อย่าไปตกใจคิดว่าเครื่องมีปัญหานะ <laughs> เครื่องก็จะดำเงาแบบนี้นะครับผม เครื่องจะดูใหม่มากเลยนะครับผม เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณ สองสาม นาทีครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการใช้ลมเป่าอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันแห้งสนิทนะครับผม เพราะถ้าปล่อยให้มันแห้งเองเนี่ย มันอาจจะบางจุดอาจจะไม่แห้งแล้วมันก็จะเป็นด่างๆฝุ่นเกาะได้ครับ นี่ครับ เราก็จะมาทำการเป่าลมอีกรอบหนึ่งเพื่อให้น้ำยาเคลือบมันแห้งนะครับผม แล้วมันก็จะ ดูเหมือนว่า รถใหม่ที่ออกจากศูนย์อะไรประมาณนี้มันก็จะดำดำแห้งๆแบบนี้ครับ เราก็จะเป่าไปตามซอกตามอะไรเงี้ย พวกสายพานปลั๊กไฟอะไรจุดต่อเป่าคล้ายๆตอนแรกที่เรานำรถ ออกมาตอนยังเปียกน้ำอยู่นะครับผม หรือใครสนใจเข้ามาใช้บริการได้นะครับ ร้านอยู่ตรงข้ามมอกรุงเทพรังสิตนะครับ ในปั๊มซัสโก้นะครับผม ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ สำหรับไซส์รถเล็ก กลางใหญ่ รถกระบะ รถตู้ รับหมดนะครับ มอเตอร์ไซค์ก็รับนะครับ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า ถึง หนึ่งทุ่มนะครับ อ่า ในเมื่อเราเป่าเสร็จแล้วเราก็ จะมาเคลียร์โดยการใช้ผ้าเช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันเอี่ยมนะฮะ อ่า อันนี้เป็นแผ่นกันความร้อนนะครับผมที่กำลังเป่าอยู่นะฮะ สภาพห้องเครื่องยังไง เป็นไงครับ นี่ผ้า กันความร้อน เราก็จะเป่าน้ำออกไปด้วยนะครับ เป่าเพื่อให้มัน บางคันนี่คือเปิดมามีเชื้อราด้วยครับ เพราะว่าผ้าอาจจะชื้น เหมือนล้างแล้วไม่ได้แบบเป่าน้ำให้แห้งเงี้ยครับ พอมันชื้นไปเรื่อยๆ พอเราขับไปมันร้อนทันทีขึ้นมาเงี้ยครับ มันก็จะกลายเป็นเชื้อราได้นะครับ ห้องเครื่อง สวยงาม ข้อดีนะครับก็คือการล้างห้องเครื่องเนี่ยมัน สามารถที่ป้องกันพวกหนูพวกสัตว์ต่างๆเข้าไปทำรังในห้องเครื่องด้วยครับ แล้วก็ เป็นการ ทำให้ห้องเครื่องสะอาดนะครับ เพื่อที่เราจะได้สังเกตว่า รอยน้ำมันรอยอะไรต่างๆรั่วตรงไหนครับ อ่าต่อมานี่ก็จะเป็น คันนี้นะครับล้างดูดฝุ่นภายในนะครับ แล้วก็ล้างห้องเครื่องด้วยนะครับ ครบเซตเงาเงาหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ดูครับ อ่ามาดูใกล้ๆกันเลย นี่ครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับเป็นภาพก่อนล้างนะครับผมดูสภาพ กับการหลังล้างแล้วนะครับโอ้โหเงาเงาหล่อๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจมากเลยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ